ผมมีคำถามให้คุณหมอทันทีครับบอกว่า ผมไม่มีความรู้เลยครับ ผมทำไม่เป็นครับไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยครับ พี่หมอส่งผมไปเรียนตามห้องต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ restart นะครับแล้วก็คอร์สต่างๆที่บริษัทมีเลย แล้วผมก็เริ่มศึกษาจาก YouTube ฟังผู้ประสบความสำเร็จเขาพูดอะไรหัวข้อที่เราอยากเรียนเราอยากเรียนอะไร จนสะสมความรู้ครับเพื่อไปถ่ายทอดสู่ทีมงานจากคนไม่เป็นเลยนะ ผ่านไปประมาณสัก ปีหนึ่งครับใช้เวลานานเหมือนกันนะไม่ง่ายนะประมาณหนึ่งปีครับก็เป็นผู้แก่กล้าวิชา ถามว่าในเนี้ยหลายๆคนอาจจะไม่เคยทำธุรกิจแบบนี้เหมือนกันหลายคนอาจจะไม่เคยมีประสบการณ์ทำธุรกิจเลยเหมือนกัน แต่งานเนี้ยมันไม่ได้ยากเหมือนธุรกิจข้างนอกเอาแบบนี้แล้วกันสำหรับเวลาเราไปคุยกับคนนะเราสามารถอธิบายได้เขาจะบอกกันเลยอุ้ยไม่ถนัดหรอกไม่เคยทำหรอกเจอใช่ไหมครับทุกคนเจอเนาะผมเจอบ่อย ผมก็มาเล่าให้ฟังเลยครับผมว่าไม่มีประสบการณ์เขาทำไม่เป็นเหมือนกันครับ
ໂດຍ
แต่ที่นี่เขาสอนสอนจนเราเป็น ที่สำคัญไม่ได้สอนเฉยๆมีคน ช่วยด้วยเหมือนพวกเรานี่ไงมีตีน้อยคอยช่วยเห็นไหมครับ ที่อื่นไปสมัครงานทำงานหัดทำให้เป็นทำให้เป็นโดนไล่ออกที่นี่ทำให้เป็นอุ้ย คนที่สอนเราเนี่ย upline เราเนี่ยสอนจะเอาให้เราเป็นให้ได้ เพราะว่าที่นี่มันเป็นสังคมแห่งความหวังดีเนาะเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้วไหนๆก็จับมือมาแล้วต้องจับมือมาสำเร็จ พี่หมอพูดมาหนึ่งคำโดนโดนใจผมเลยทำให้ผมตัดสินใจอย่างรวดเร็วเลยเพราะผมตัดสินใจไม่ได้เข้ามาเพราะเงินนะ ผมเข้ามาว่า พี่บอกว่าอากูอะเป็นนักสร้างนะเขามีทีมงานนะเขาลงไปช่วยคนไว้มากมายเลยนะทำให้คนที่ไม่มีรายได้เนี่ยเขามีตังค์ขึ้นมา ทำให้คนเหล่านี้มีรอยยิ้มมีสุขภาพมีคุณภาพชีวิตที่ดี ผมมองเลยแบบเอองานที่มันได้ตังค์แล้วก็ช่วยคนได้แล้วก็ถ้าเขา ดีขึ้นชีวิตเขาดีขึ้นเราได้เห็นรอยยิ้มของเขามันต้องดี ใครไม่ป่วยแล้วเอาของมาให้เขากินแนะนำให้เขากินเขาซื้อกินของเขาแล้วเขาหายป่วยดูดีอีก นะครับและที่สำคัญเราจับมือช่วยทีมงานเราให้ทีมงานเราได้ตังค์เราได้ตังค์ด้วย ข้อสุดท้ายนะครับเข้าหูสุดเลย อ่าเข้าสุดท้ายเข้าหูสุดเลยเนื่องจากผมทำธุรกิจหลายอย่างนะธุรกิจเนี่ยถ้าไม่ลงไปดูแลครับไม่มีทางไม่มีทางอยู่รอดได้ มีธุรกิจนี้นะครับไม่ต้องดูแล ดูแลพอสมควรมีเวลาไม่เยอะแต่อยู่รอดยั่งยืนนะครับอ่ะ โอเคผมเกริ่นประมาณนี้ให้รู้ให้ทุกคนพอรู้จักผมเนาะ ประวัติก็อย่างที่ตีน้อยเล่าให้ฟังครับก็ทำทำงานมาหลายอย่างแหละอ่าล้มลุกคลุกคลานในธุรกิจหลายๆอย่างมาครับแต่ว่าไม่เคยมีประสบการณ์เครือข่ายเลยที่นี่ครั้งแรกที่เดียว ที่แรกที่เดียวและที่สุดท้าย นะครับ ทีนี้ เดี๋ยวผมจะให้เวลาทุกๆคนนะ อาจจะเริ่มจากตีน้อยนะให้ตีน้อยเป็นผู้นำนะ ให้ทุกคนแนะนำตัว